อืม โอ้โหสุดยอด อืม อืม อร่อยมาก สวัสดีครับมาพบกับผมนะครับกับช่องยาหม่อง Channel หรือยาหม่องเชฟทัวร์บ้านนอกนะครับ วันนี้ ผมจะมาทำเมนูเป็นเมนูแบบง่ายๆเนาะ ขณะนี้เวลาประมาณ สี่ทุ่มกว่าแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวห้าทุ่มก็ไม่สามารถจะออกบ้านไปไหนได้นะครับวันนี้ก็เลยมาจัด เมนู ส้มตำยำขนมจีนนี่ เนาะของก็ง่ายๆครับตามมีตามเกิดครับผม อันนี้ก็ผักที่ค้นในตู้มานะครับก็มีแค่นี้นะครับผม แล้วก็มีขนมจีน นะฮะขนมจีน นะครับ มาเดี๋ยวเราลงมือตำกันเลยดีกว่านะครับเดี๋ยวก็ใส่พริกลงไป นะฮะ เผ็ดหน่อยก็ ดูเอานะครับเนี่ย นะครับ พริกแห้ง เนี่ยครับ พอละ ประมาณนี้น่าจะไม่เผ็ดละ ดึกมาเผ็ดมาก กินไม่ค่อยได้ครับ ตำพอโขกครับผม เสร็จแล้วก็ นี่ น้ำตาลปี๊บ นะฮะแต่ของผมมันเป็นน้ำตาลมะพร้าวมันจะหอม หวานนิดนึงนะครับน้ำตาลมะพร้าว ประมาณนี้ จะออกนวลๆนิดนึง อีกนิดนึง อืมหอมหอมมากเลย นะฮะ เสร็จก็ใส่ มะเขือเปราะ ลงไป ดูมะเขือหนุ่มมากเลยฮะ ไหน มะเขือเทศ โอ้มีดไม่คมว่ะ ใส่ซอยใส่ไปเลยครับ นะ แล้วก็นี่นะฮะผงสวรรค์ ใส่ตามเคย เพื่อความนัว โอ้โหเยอะไปเยอะไป โอเคเสร็จถั่วฝักยาว นี่ เด็ดงี้เลยครับ ใส่ไปเยอะๆอร่อยครับ อืม อืม ครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นผัก ผักชีฝรั่งครับเพื่อความหอม แล้วก็ปลาร้าครับ ใส่นะใส่อีกนิดนึง สุดยอด มะนาวครับมะนาว มะนาวนี่ช่วงนี้มันแรงเนาะ มันไม่ค่อยมีน้ำครับ แต่มันมีเมล็ดอย่างเยอะเลยเมล็ดเนี่ย บีบลงไปใส่ทั้งเปลือกเลยนะครับ รู้สึกเป็นเหมือนมะนาวหนุ่มไหม ไม่ค่อยมีน้ำเลย อื้อหือ จะเด่นครับจะเด่น สี่ทุ่มแล้วเขายังขับรถขับลากันอยู่ ใส่น้ำปลานิดนึง ได้ไหม มา จากนั้นก็ตำครับ น้ำลายฟูเลย โอ้ อื้อหือ ชิมสิ โอ้ สุดยอด เดี๋ยวใส่น้ำตาลอีกนิดนึงฮะมันยังไม่นัวหวาน โอ้ยเพื่อนๆเวลานี้นี่ใครดูคลิปนี่รับรองน้ำลายสอแน่ๆ เนี่ย นะฮะ แล้วก็ ขนมจีนครับ ใส่ลงไปเลย ว้าวสุดยอดสุดยอด พอแล้วครับใส่ครึ่งเดียวเดี๋ยวกินไม่หมด อืม ชิมสิ อื้อหือ โอ้ จัดเสิร์ฟใส่จานเลยครับเพื่อนๆจะกินหมดไหมเนี่ย แล้วก็ใส่นี่ครับ นี่เพื่อนๆดู นะครับเพื่อนๆตำยำขนมจีนนะครับ โอ้โห ดูสิ นะใส่ยอด ทานตะวันด้วยนะครับ โอเคมาเลย ชิมดู โอ้โหสุดยอด อืม อืม อร่อยมาก เสียงรถเสียงลา จะดังนิดนึง ดึกแล้วไม่หลับไม่หลับไม่นอนกันยังไงไม่รู้ นี่ถ้ามีผักกาดดองจะอร่อยมากกับหน่อไม้ หน่อไม้ต้ม อืม อืม พอดีกล้องมุมกล้องของผมมันแคบนะ พอดีหาจัดวางไม่ค่อยได้ อืม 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 รสชาติดี มันเป็นส้มตำนั่นแหละครับ แต่เราเปลี่ยนจากเส้นมะละกอกับ อ่า ที่เอามาตำอย่างอื่นเราก็ทำเป็นขนมจีน มันก็เหมือนยำยำขนมจีนนะนะ เริ่มเผ็ดครับ ขนาดใส่พริกไปนิดเดียวนะ เผ็ดมาทีหลัง <coughs> เริ่มเผ็ดอ่ะ เนี่ยผักชีฝรั่งเราใส่ไปนี่หอม หอมมากเลย เสียงรถ ขับกันว่อนนี่แสดงว่าเขา เริ่ม กำลังจะกลับบ้านแล้วนะครับเพราะมันใกล้เวลาเคอร์ฟิวแล้ว โอเคนะครับ ลอง อ่า ไปทำดูนะครับกับเมนูนี้นะครับ ตำยำขนมจีนนะครับผมขนมจีนสิบบาทนะครับ ก็ยังเหลือนะใส่ได้เป็นครึ่งนะครับ เนี่ยยังเหลือครึ่งหนึ่ง นะครับ แล้วก็เครื่องทั่วไปก็เป็นเครื่องส้มตำทั่วไปนะครับแล้วก็ตำรวมกันนะครับ ส่วนผสมก็แล้วแต่สูตรใครสูตรมันเลยนะครับตามความชอบเลยนะครับผมวันนี้ไปก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe นะครับ ครับผมคอมเมนต์ด้วยก็ดีนะครับผมวันนี้ยาหม่องเชฟทัวร์บ้านนอกนะครับผมขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ